สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ สิบ เดือน หก สองพันห้าสิบห้า กันนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ พี เอฟ เอ ไร้ซน หงส์แดงมีโอกาสได้ดาร์วิน และก็เรื่องของ บียาร์เรอัลปัดต่อสัญญาโอริเย่พร้อมได้ฟังกันครับ พี เอฟ เอ ไร้ซน สมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษ หรือ พี เอฟ เอ เผยรายชื่อนักเตะทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง โดยมีทีมลิเวอร์พูลติดมาถึง หก ราย แมนยู หนึ่ง ราย แต่ไร้ซนฮึงมิน ดาวซัลโวร่วมกับซาลาห์ โดยโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ได้รับเลือกคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ประจำฤดูกาลนี้ โดยทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ของ พี เอฟ เอ ในระบบ สี่ สาม สาม มีดังนี้ ผู้รักษาประตู อลิสซง เบเกอร์ ลิเวอร์พูล แบ็คโฟร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ลิเวอร์พูล เวอร์จิล ฟานไดค์ ลิเวอร์พูล อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เชลซี ซูเอา กันเซโล แมนเชสเตอร์ซิตี้ แดนกลาง เควิน เดอบรอยน์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เตียโก้ อัลคันตาร่า ลิเวอร์พูล เบร์นาร์โด ซิลวา แมนเชสเตอร์ซิตี้ แนวรุก โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ลิเวอร์พูล คริสเตียโน โรนัลโด แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ซาดิโอ มาเน่ ลิเวอร์พูล ส่วนซนฮึงมินกองหน้าจากทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ได้ดาวซัลโวร่วมกับซาลาห์ที่ทำมา ยี่สิบสาม ประตูกลับไม่ติดในทีมยอดเยี่ยม หงส์แดงมีโอกาสได้ดาร์วิน สื่อข่าวแดนอังกฤษประโคมข่าวอย่างหนักว่าทางเบนฟิก้าพร้อมขายให้กับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์ ราว สามพันเจ็ดร้อยสิบสาม ล้านบาท และทางลิเวอร์พูลยินดีพร้อมจ่ายเพื่อที่จะมาแทนซาดิโอ มาเน่ที่กำลังย้ายออกไป และได้รายงานความคืบหน้าว่าทั้งสองฝ่ายตกลงรายละเอียดของสัญญากันได้แล้ว เหลือนักเตะที่เซ็นอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าหากดาวิด ดูยาสย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลจะเป็นนักเตะที่มีสถิติแพงที่สุดของทีมลิเวอร์พูลต่อจากเวอร์จิล ฟานไดค์ที่ซื้อมา เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ราว สามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท บียาร์เรอัลปัดต่อสัญญาโอริเย่ แชร์โอริเย่ถูกทางบียาร์เรอัลไม่ขยายสัญญาออกไปทำให้นักเตะกลายเป็นแข้งไร้สังกัด ก่อนหน้านี้แชร์โอริเย่มีเงื่อนไขในการขยายสัญญากับเรอัลมาดริดแต่กลับไม่ขยายสัญญาดังกล่าวทำให้กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดและสามารถหาทีมได้อย่างอิสระในช่วงตลาดซื้อขายรอบนี้ แชร์โอริเย่ตลอดอยู่กับบียาร์เรอัลลงเล่นไป ยี่สิบสี่ นัด ทำได้เพียง สองแอสซิสต์ในทุกรายการ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ